มันมีสิ่งที่เรา ควบคุมได้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
อืม
สิ่งที่รัฐบาลควบคุมได้กับสิ่งที่รัฐบาลควบคุมไม่ได้ ปีหน้าผมกังวลอยู่สองสามเรื่อง อันที่หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้ง
อืม อืม
นะวันนี้นี่ก็เห็นอยู่ว่าพอเรื่องของการที่ อากาศหนาวมาช้านะวันนี้เมื่อเช้านี้ The Matter ให้เครดิตเขาหน่อย
ครับ
ก็ออกข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องของ สภาพภูมิอากาศว่ามันจะกระทบกับสถานการณ์ปีหน้าอย่างไงพี่น้องเกษตรกร กังวลเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งที่มันมีมาเยอะ10 ปีที่ผ่านมาข้อมูลเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ คือพื้นที่ที่แล้งเนี่ยก็แล้งซ้ำซากมากขึ้น แล้วก็แล้งรุนแรงมากขึ้น
อืม
หลายปีมากขึ้นจาก 3 ปีเป็น 6 ปี ผมเคยอภิปรายไปแล้ว ไอ้ที่มันท่วมก็ท่วมมากขึ้นแล้งก็แล้งซ้ำซากมากขึ้น เพราะฉะนั้นปีนี้เรื่องของอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย PM 2.5 อะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่พอที่จะพูดคุยกันมานานแล้วก็มีความกังวล
ครับ
ตอนที่ยังไม่ได้โหวตนายกผมก็ไปหาที่จิสด้าแล้วก็ให้ผู้อำนวยการจิสด้าเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์ถ้าดูแล้วมีบ่อน้ำอะไรเท่าไหร่ยังไง
อืม
อันที่สองก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์นะครับความขัดแย้งในหลายพื้นที่ทั่วโลกเมื่อวานดู
อืม
BBC ก็เห็นว่าที่ทะเลแดงที่เยเมนนะครับก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้สมาคมขนส่งผ่านทางเรือเนี่ย
อืม อืม
มันกระทบไม่ใช่แค่ในหน้าน้ำของแถวประเทศเยเมน แต่ว่ามันเป็น ช่องที่ ไปคลองสุเอซใช่ไหม
ครับ
ที่เขาต้องไป
ใช่ใช่
เราเอาไปไอ้ Cape of Good Hope ทางแอฟริกาใต้แทนอะไรพวกเนี้ยมันก็กระทบ
ครับ
ชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะว่ามันมาจากที่ไกลตัวก็ดีหรือมันมาจากธรรมชาติก็ดีก็เป็นสองอันหนึ่งที่ผมเห็นแล้วว่ามันจะกระทบหลายเรื่องนะ
อืม
กระทบทั้งเรื่องของราคาสินค้าเกษตร ราคาปุ๋ย ราคาพลังงาน ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันเป็นโลกาภิวัตน์ ปีใหม่ที่มันไม่เหมือนที่เราเคยรู้จักเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่เรายังสามารถที่จะบริหารให้เราได้ทั้งประโยชน์
อืมอืม
แล้วก็รับ
อืม
ต่อสู้กับโทษที่มาจากโลกาภิวัตน์สมัยก่อน
อันนี้เป็นการบ้านที่รัฐบาลควรคิดในเรื่องระดับโลกสองเรื่อง
ตอนนี้ผมกำลังเถียงว่าโลกาภิวัตน์ใหม่เนี่ยนะเขาไม่เรียกโลกาภิวัตน์แล้วมันก็เรียก decoupling หรือจะใช้คำว่าอะไรก็ได้นะ
อ่า
New World Order ตอนนี้เนี่ย
ครับ ไม่ New Order ก็คำเก่าแล้วนะ
No World Order
<laughs> No Order
<laughs> มันเหมือนกับว่ามันกำลังมีแต่ความท้าทายถาโถมเข้ามากับบ้านเรา
ใช่ใช่
แต่โอกาสที่เราจะได้เรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
หรือการส่งออก หรือการลงทุนแบบเดิมๆ paradigm เดิมที่เราเคยได้เมื่อสัก 20 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้มันไม่ค่อย มีโอกาสที่เราจะได้ตรงนั้นใช่ไหมครับเรื่องของเศรษฐกิจจีน
อืม
เรื่องของ
อืม
ภาวะ solvency ของภาคอสังหาจีนเป็นต้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เห็นว่าเรื่องของการท่องเที่ยวที่กลับมาเยอะนะครับของในจีนก็เข้าใจว่ากลับมาเท่ากับช่วงโควิดแล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยออกนอกประเทศกันเท่านั้นเองไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้มีโอกาส
อืม
แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราควบคุมได้ รัฐบาลทำได้สภาทำได้ก็คือการทำงานอย่างละเอียดทำงานอย่างมีเป้าหมายทำงานอย่างมี road map
อืม
นั่นก็คือสาเหตุอย่างที่เคยได้แถลงไว้เมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว ว่ายิ่ง100วันแรก ไม่มีทั้งความท้าทาย ไม่มีทั้งงบประมาณที่ยังจะมาใช้แถมเวลายังจำกัด
อืม
เมื่อมันมีข้อจำกัดเยอะๆอย่างนี้เนี่ยมันยังต้องมี roadmap ชัดเจนว่าใครทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งก็หวังว่า ปีหน้าก็จะได้พร้อมสู้กับความท้าทายที่ควบคุมได้ เพราะฉะนั้นประเมินว่าการเมืองจะแรงไหม
อืม อืมอืม
มันขึ้นอยู่กับรัฐบาล
อืม
มันขึ้นอยู่กับรัฐบาลแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภา
อืม
ว่าจะผ่านงบประมาณที่มันเหมาะสมในเดือนมกรานี้
อืม
สู้กับความท้าทายให้มันสอดคล้องกันไหม มันขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลมีแผนมีวิสัยทัศน์มีกระบวนการในการแก้ปัญหาอย่างที่เคยสัญญากับประชาชน หรือที่ตรงกับความท้าทายไหม มันขึ้นอยู่กับสภาว่า ล่มหน่อยไว้หรือสามารถที่จะใช้สภาตามกลไกของมันคือหาทางออกขึ้นมาได้จริง
อืม
ๆ อย่างที่เกิดขึ้นอย่างสมรสเท่าเทียม เมื่อวานที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี่คือ
ครับ
bipartisanship นะ
อืม
ผมก็พยายามจะหาอยู่ว่าภาษาไทยมันว่าไง ไปเปิดดูใน
อืม
dictionary สอเศรษฐบุตรบอกว่าก็แค่เห็นด้วยด้วยกันสองฝ่ายแต่มันไม่ใช่แค่
อืม
mutual มันไม่ใช่แค่ collaborate อะ
อืม
มันคือ bipartisanship ที่บอกว่าไม่ได้เห็นว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล แต่เอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งก็สามารถที่จะพูดอย่างนี้ได้ ผมยังเห็นว่าเนี่ยพรบอากาศสะอาดอาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม สุราก้าวหน้าที่มาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยตั้งแต่สมัยโอท็อปสมัยศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับ อืมอืม
ก็คล้ายคลึงกันเพียงแต่ยุคนี้อาจจะเป็นยุคคราฟต์เบียร์ซึ่งก็จะได้ทั้งสาโทได้ทั้งอุได้ทั้ง หลายเรื่องด้วยเนี่ยก็น่าจะผลักดันไปด้วยกัน ก็หวังว่า ถ้าสภาปีหน้าทำตามกลไกพูดคุยกันเรื่องคนสิ่งที่เห็นด้วยกับสิ่งที่ไม่เห็นด้วย แล้วโหวตออกมา แล้วมันเป็น bipartisanship เนี่ยผมก็คิดว่ามันยังจะพอมีหน้าตาที่ยังมีความหวัง
อืม
ในปีหน้าให้กับประชาชนเห็นได้ว่าเฮ้ยสภาเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ไม่ได้เอาพรรคเอาพวกเป็นที่ตั้ง ไม่ได้แข่งแย่งผลงานกันว่าใครทำก่อนใครทำหลังอะไรอย่างนี้
อืมอืม
ผมว่าอย่างนี้เนี่ยมันก็ยังจะเร่งแก้เกมอะไรหลาย ๆ เรื่องเพราะมันปลดล็อกอะไร
อืมอืม
ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในรายละเอียดได้ แก้ปัญหามลภาวะได้ในการที่จะแก้มลภาวะได้นี่มันก็ต้องมีอุตสาหกรรมใหม่ ๆ มาแก้ปัญหาเรื่อง
อืมอืม
การเผาทั้งภาคการเกษตร
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับ transportation การขนส่ง เกี่ยวกับการคุมการก่อสร้างมันก็ทำได้หลายเรื่องใช่ไหม
คุณพิธาพูดเรื่องความร่วมมือของรัฐบาลกับฝ่ายค้านจากกรณีสมรสเท่าเทียมว่าเป็นสัญญาณการเมืองที่ดีแต่ว่าอันนั้นมันอาจจะเป็นเฉพาะเรื่องซึ่งมันเถียงกันได้ยากแล้วหรือเปล่าคือณพศนี้คงไม่มีพรรคการเมืองไหนบอกว่า ต่อต้านสมรสเท่าเทียมอาจจะยกเว้นพรรคประชาชาติด้วยเงื่อนไขทางศาสนานะครับหรือว่ากฎหมายอย่างเรื่องอากาศก็อาจจะไม่มีพรรคการเมืองไหนกล้า
อืม อืม อืม
บอกว่าเห็นต่างกัน
อืม
แต่พอไปถึงเรื่องของปี67ปีหน้าเนี่ยรายเรื่องซึ่งเป็นประเด็นจากปี66อย่างเช่นเรื่องปฏิรูปกองทัพ
อืม
จะทำยังไง
อืม
ปฏิรูปตำรวจจะทำยังไงเรื่องสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
ควรจะมาจากการเลือกตั้ง 100% หรือมาจาก
อืม
นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีสัดส่วนของการแต่งตั้งมากขึ้น เรื่องพวกนี้เนี่ยการทำงานของฝ่ายค้านกับรัฐบาลมันจะจูนกันได้ครับก้าวไกลกับเพื่อไทยจุดยืนก็แตกต่างกันหลายเรื่องใน
ก็ต้องตรงไปตรงมา เพราะว่าเวลาเรามาพูดสมรสเท่าเทียมนี่จริงๆ สภาชุดที่แล้วก็ผ่านวาระแรกไปแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือแค่กลับมายืนที่เดิม ว่าก็คือผ่านรอบแรกยังต้องมีกรรมาธิการต้องมีโหวตรอบ 2 แล้วก็ยังมีโหวตรอบ 3 แล้วก็ยังต้องไปสวอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสวจะหมดอายุ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำตรงเนี้ยให้เสร็จ หวังว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยน่าจะช่วยกันแล้วทำให้มีนะคือพอเราพูดภาษาต่างประเทศเขาใช้คำว่า benefit of the hindsight
อ่าฮะ
คือมันพอมันสำเร็จแล้วแล้วก็เลยคิดว่าโอเคมันก็สำเร็จแต่ว่ายังมีเรื่องยากอีกเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณมองก่อนหน้านั้นตั้งแต่สมัยคุณณัฐวุฒิบัวประทุมเริ่มทำเรื่องนี้ใหม่ๆ ยังส่วนใหญ่ยังคิดแค่เอาแค่คู่ชีวิตก็พอ
ใช่
ทำกฎหมายแยกออกมาก็พอจนกระทั่งมันมาถึงตรงนี้
ใช่
369 เสียงได้เนี่ยไม่ง่ายนะแล้วก็เป็น 10 10 ปีเช่นเดียวกันนะ แต่มันแสดงให้เห็นว่า การเมืองแห่งความเป็นไปได้มันเกิดขึ้นได้ คนที่อาจจะยังเห็นต่าง แต่ก็ยังต้องโหวตให้เพราะว่าสังคมมันก้าวหน้าไปถึงข้างหน้าแล้วนอกสภามันไปไกลถึงขนาดนั้นแล้ว ในสภาก็เลยยังต้องทำตามนะแล้วก็ยังเห็นได้ว่ามันคือการแสวงจุดร่วม แล้วก็สงวนจุดต่าง ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแค่คิดดัง ๆ ให้อาจารย์ฟังผมก็คิดได้อีกสัก3-4เรื่อง ซึ่งหวังว่าเนี่ยสังคมมันก้าวหน้าไปถึงขนาดนั้นแล้ว
ครับ
คนมัน aware ถึงปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วว่ามันคือปัญหาสุขภาพด้วย มันคือปัญหาเศรษฐกิจด้วย เชียงใหม่เจอโควิดเจอโควิดแล้วยังเจอ PM 2.5 ช่วงสงกรานต์อีกเดี๋ยวสงกรานต์น่าจะเจอ PM 2.5 อีก เศรษฐกิจการท่องเที่ยวไม่ฟื้นสักทีหนึ่งมันเป็นจุดร่วมมันเป็นฉันทามติของสังคมไปแล้ว จนกระทั่งสภายังสามารถทำได้ แต่แน่นอนจุดต่าง การแก้รัฐธรรมนูญ การทำประชามติสสรตกลงมา100%ไหมการกระจายอำนาจ มันยังมีอีกหลายเรื่องที่เรื่องของพรบแรงคุ้มครองแรงงานเรื่องสำคัญสำคัญอ่ะมันก็ยังมีอีกเยอะ แต่ว่ามันพิสูจน์ได้ว่าเมื่อมันถึงจุดสุกงอมของมัน มันยังทำงาน
คุณพิธา
จะช้าจะเร็วมันก็ยังจะทำงาน คราวนี้มันขึ้นอยู่กับประชาชนสนใจการเมืองแค่ไหน แล้วสภากับสังคมที่มันควรที่จะเป็นอะไรที่เป็นคู่ขนานกันเนี่ยมันคือประเทศที่ระบบรัฐสภาทำงานได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อมันเข้ากัน บางทีสภาไปเร็วกว่าสังคมบางเรื่องก็มีสังคมยังไม่พร้อมบางเรื่องสังคมไปไกลกว่าสภาก็มี มันจะทำยังไงให้ไอ้สภากับสังคม เพราะว่านี่คือตัวแทนสังคมนี่ผมคือตัวแทนสังคม
ครับ
มันสามารถอยู่ใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วนั่นนะคือความสันติสุข harmony ในสังคมจะเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีความขัดแย้งในสังคม แต่เราใช้สภาเป็นตัวการบริหารจัดการขัดแย้งนั้นเพราะมันไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่มันไม่มีความขัดแย้ง มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดการความขัดแย้งตรงนี้ยังไง หรือความเห็นต่างตรงนี้ยังไงก็ยังหวังว่าไอ้ตรงนี้ถ้าเราทำกันอย่างตรงไปตรงมาทำในสภาทำข้อกฎหมายทำอะไรที่มันเป็น
ทีนี้
hard infrastructure แต่ยังไงก็ตามก็ยังจะมีการ domination of ideas หรือการอธิบายให้สังคมเข้าใจว่าเฮ้ยทำไม เรื่องของ สิทธิในการสมรสสิทธิในการซื้อบ้าน สิทธิในการที่จะเลือกว่าจะให้คู่ชีวิตสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ หรือว่าปล่อยให้เขาไปตามการรักษาที่หมอแนะนำเนี่ยมันทำยังไงก็โอ้โหก็ใช้เวลาอธิบายนานมากนะกว่าจะคนจะเข้าใจชัดเจนประชาชนก็จะได้เข้าใจ ไอ้เรื่องข่าวลือต่างๆ เรื่องการพูดคุยต่างๆ ก็จะได้ชัดเจนว่าโอเคใครได้ประโยชน์ไหมรวมศูนย์จริงไหมเหลื่อมล้ำจริงไหมคุกมีไว้ขังคนจนจริงไหม ก็จะได้ให้ออกมา พูดกันอย่างสื่อสารกับประชาชนอ่ะ ผมก็คิดว่าน่าจะเข้าใจ
ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้นะครับมีการพูดถึงคำหนึ่งที่เป็นคำที่ค่อนข้างคือสร้างความฮือฮาคือคำว่าดีลลับ นะครับคุณพิธานะครับในฐานะที่ยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่ แล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคซึ่งชนะเลือกตั้งครั้งที่แล้วด้วยเนี่ยเชื่อว่าประเทศไทยมีดีลลับไหม
ก็เห็นตามอย่างที่พี่ศิโรตม์แล้วก็ประชาชนทั่วไปเห็น นะว่ามีการใครไปพบเจออะไรใครกันบ้าง ก็เอารูปมาให้ดูเอาคลิปมาให้ดูตั้งแต่ไหนแต่ไรละ <laughs> ก็มีคนเอามาให้เห็นให้ดูอยู่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันในคนที่ไปทั้งหลายใช่ไหม แล้วก็ตอนดีเบตนี่ก็โดนถามตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นที่เห็นใน Public กับที่ผมเห็นใน private ใช่ไหมครับแล้วสุดท้าย สื่อมวลชนก็ทำหน้าที่สื่อมวลชนได้อย่างตรงไปตรงมาถามทางทั้งตอนนั้นเป็นคุณหมอชลน่านก็ดี หรือคนที่ไปดีเบตด้วยกันอยู่ตลอดพี่สิทธาทิวารีก็พูดในตอน MOU ตลอดเวลา แต่คราวนี้ ผลลัพธ์มันเกิดมาคล้ายๆ กับคนที่คนเขาลือกันจริง ๆ <laughs> แต่ผมก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะมันก็ไม่ได้บอกว่าเอา result กับ causality นะต้องขออภัยใช้ภาษาต่างประเทศเยอะ
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์นะระหว่างผลลัพธ์กับสิ่งที่คนลือ ผมก็ไม่ได้ นึกไม่ได้บอกว่าฟันธงขนาดนั้น แต่ว่าถามว่าก่อนเลือกตั้งเคยเห็นอะไรไหมเคยเห็น ตอนที่ดีลรัฐบาลมีใครมาเล่าให้ฟังไหมตลอดเวลา แล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น มันคล้ายๆ กับที่คนมาเล่าให้ฟังไหมมันก็อาจจะเป็นความบังเอิญแต่ว่ามันก็เป็นไปอย่างนั้นจริง ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทาง คนที่ถูกกล่าวหาว่าไปไม่ได้ไปคุยเรื่องนั้น ไปแค่ตีกอล์ฟกันเฉยๆเลยก็ออกมาอธิบายคนก็เห็นอยู่ว่าในรูปในวิดีโอที่เคยเห็นมาตอนนั้นเนี่ย มันนั่นหรือเปล่าแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะก็คือเห็นมันก็นั่นเฉยๆไม่ได้แบบ ไม่ได้ไป verify ว่าเฮ้ยวิดีโอนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ลังกาวีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้น ผมก็คิดว่าการทำงานด้วยกันมันต้อง trust กันอ่ะ มันต้องมีความเชื่อซึ่งทุกคนนี่แม่งเคยเป็นเรื่องเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่นมาหมดอยู่แล้ว คราวนี้เนี่ยมันก็ต้องทำงาน based on ความเชื่อใจที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะถ้าเกิดมานั่งระแวงกันเนี่ย มันอาจจะแย่กว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้นะผมก็พยายามที่จะให้มันมีความเชื่อมั่นระหว่างกันและกันตอนที่พยายามจะตั้งรัฐบาล
บางคนบอกว่าปีหน้าเนี่ยถ้าอยากจะให้ประเทศมีความหวังเนี่ยก้าวไกลกับเพื่อไทยอาจจะกลับมาจับมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลมีคนพูดเรื่องพวกนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับมีบางคนอย่างเช่นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อพูดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเพื่อไทยก้าวไกลกลับมาจับมือกันเนี่ยอะไรมันอาจจะดีขึ้นได้แม้กระทั่งคุณธนาธรก็พูดอะไรแบบนี้เอาไว้คิดว่าคนที่พูดเรื่องแบบนี้เนี่ยเรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นได้จริงๆไหมหรือว่ามันเป็นเพียงแค่การพูดให้ทุกคนรู้สึกดีว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันแต่ว่าจริงๆมันไปคนละทางกันนานแล้ว
ผมเรียนตามตรงเลยไม่ได้ดูที่ชื่อพรรค ดูที่เนื้อหาแล้วก็ความจริงใจแน่นอนตอนก่อน ชนะเลือกตั้งทุกคนก็จะถามใช่ไหมครับWorkpoint ของคุณเอ็มที่ Today ก็จะเอายิ่งกว่าถามคือให้แยกกองเลยว่าใครที่ทำงานได้แล้วก็ใครที่ทำงานไม่ได้ใครที่ต้อง keep in view อย่างเช่นตอนที่คุณสรยุทธ์ถาม
ครับ
แล้วว่าพรรคนี้คุณบอก yes พรรคนี้คุณบอกว่า no แล้วพรรคนี้นี่คุณยังไม่แน่ใจคุณมีเงื่อนไขอะไรผมก็ตอบไปในรายการอย่างชัดเจนแล้วผมก็ดำเนินการตามที่ผมได้สัญญากับประชาชนได้มากที่สุด มันขึ้นอยู่กับว่า พอถึงเวลาแล้วเนี่ย เชื่อใจกันได้มากแค่ไหน แล้วก็เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งได้แค่ไหน ใช่ไหมครับแล้วก็ถึงเวลาแล้วมันก็ต้องสามารถที่จะผลักดันให้มันเกิดปัญหา ให้มันแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวก็ต้องดูกันว่าเฮ้ยเรากลับมามองตากันแล้วลองคุยกันว่าเฮ้ยผมเห็นเรื่องนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
คราวนี้เนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของผิดครั้งที่สองนี่ก็เป็นความผิดของผมแล้วคราวนี้ MOU เอยอะไรเอยกระบวนการต่างๆที่เคยทำมาที่มีทั้ง MOU ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ดีครั้งต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องหาวิธีในการ verify ความเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วก็อะไรที่ในมุมกลับกันเราก็ต้องรู้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเรามีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่สบายใจหรืออะไรยังไงก็ต้องอธิบายกันอย่างตรงไปตรงมาให้ชัดเจนแล้วก็พยายามที่จะทำให้ได้
ถามคุณพิธาเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่า เรื่องนี้ก็สำคัญนะครับ คำพูดหนึ่งที่คุณพิธาและพรรคก้าวไกลใช้ในการหาเสียงคือคำว่ามีลุงไม่มีเราแล้วหลายคนก็ประเมินว่ามีลุงไม่มีเราเนี่ยเป็นเหตุแห่งที่มาของคะแนนเสียงประมาณ 14.4 ล้านเสียงนะครับแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยลุงทุกคนใช้ชีวิตอย่างสุขสบายส่วนคนที่ประกาศว่ามีลุงไม่มีเราเนี่ย ไม่ได้เข้าไปทำงานในสภาเลยหลายคนเห็นสภาพแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกหมดหวัง ประกาศมีลุงไม่มีเราประชาชนไปโหวตฝ่ายมีลุงไม่มีเราแต่หลังจากนั้นเนี่ยประเทศกลับตรงกันข้ามลุงทุกคนใช้ชีวิตอย่างปกติสุขส่วนคุณพิธาต้องอยู่นอกสภารอลุ้นคดีต่างๆทำยังไงให้คนในประเทศยังมีความหวังอยู่เพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าคนจำนวนมากหมดหวังแล้วก็ไม่รู้สึกว่าประเทศไทยปี67เป็นปีแห่งความหวังขณะที่ปี66ทุกคนเชื่อว่าปีแห่งความหวังจะบอกคนที่ไม่เชื่อว่าประเทศนี้มีความหวังนี่จะบอกเขาว่ายังไง
อันนี้ผมมีเรื่องตลก จะเล่าให้อาจารย์ฟังก่อน
ครับ
เขาว่ามีลุงไม่มีเรานี่คือหมายความว่ามีเผด็จการไม่มีเราใช่ไหม
ครับ
แต่ว่ามีสื่อต่างประเทศจำได้ว่าเป็น France 24 เขียนว่า no uncles only us
อืม
แล้วมันกลายเป็นว่าสิ่งที่ผมอนุมานแล้วคนทั่วไปเข้าใจเพราะว่าเราเรียกสามปอเรียกลุงเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเผด็จการ
ครับ
เขาเข้าใจว่าผมอ่ะเป็นคนอายุ 40 กว่า
อืม
แล้วคิดว่าจะเอาเรื่องของ generation gap มาเล่น ว่าจะเอาฐานเสียงคนรุ่นใหม่ออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ หลงลืมคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ซึ่งไม่เป็นความจริง
ครับ
นะครับจังหวัดอย่างลำปางอย่างลำพูนนี่ผู้สูงอายุมากที่สุดผมก็ชนะ
ใช่ใช่
คือประชาชนเข้าใจคนไทยเนี่ยเข้าใจ
อืม อืม
ว่าเขาว่ามีลุงไม่มีเราคือไม่เอาเผด็จการเนี่ยแล้วก็เอาระบบประชาธิปไตยเอาเสรีนิยมอะไรอย่างนี้นั่นคือความหมาย ที่มันเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องอธิบายให้กับประชาชนยังมีความหวังอยู่ว่าผมก็ยัง มีลุงไม่มีเราเหมือนเดิม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ คำว่าเราก็คือยังไงก็ยังจะมีพวกเราในลักษณะที่ว่า ประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่อายุเท่าไหร่
อืม
นะไม่ว่าจะรหัสไปรษณีย์ไหน ไม่ว่าจะรวยดีมีจน ไม่ว่าจะเพศอะไรศาสนาอะไรเนี่ยก็ยังคิดว่าคำว่า คนไทยเท่าเทียมกัน แล้วก็เท่าทันโลกยังเป็น
อืม
keyword สำคัญในการพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านยังเชื่อว่าคนไทยเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นลุงหรือเป็นเรา ใช่ไหมครับถ้าเชื่อว่ามันสามารถที่จะผลักดันให้มันเท่าทันโลกได้มากกว่านี้ใช่ไหมครับ ก็เป็นความหวังที่เรายังเดินหน้าต่อ แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้
อืม
อะไรที่มันยังควบคุมไม่ได้ในตอนนี้เนี่ยสักวันหนึ่งมันก็อาจจะถึง แต่ว่าต้องให้เข้าใจว่า คนที่เคยคิดตรงกันข้ามกับเราเนี่ยมาเลือกเราเยอะขนาดไหน
อ
นั่นืคือชัยชนะที่แท้จริงในการที่ค่อยๆอธิบายให้เขาเห็นด้วยตา
ม อืม อืม
ค่อยๆ ให้เขาสามารถที่จะทำได้ในการที่รู้ว่าจังหวะเร็วช้าหนักเบาในการเปลี่ยนแปลง เมื่อมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยประเทศไทยในอนาคตคือเป็นประเทศไทยที่ยังมีพวกเขาอยู่
อืม
อันนี้มันคือการปรับฐานทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลง อย่างพิสูจน์ไม่ได้ไม่ว่าผมจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกก็ตาม
อืมอืมอืม
แต่ว่าประเทศไทยตอนนี้กับเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาที่เป็นความขัดแย้งแบ่งขั้วกันชัดเจนตอนนี้เนี่ยผมว่ามันมี movement ข้างใต้ที่ยังมองไม่เห็น ซึ่งมันจะมองเห็นได้ที่ผมเห็นแล้วเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์จริงๆก็คือเลือกตั้งระยองเลือกตั้งซ่อมระยอง
อืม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 
เพิ่มขึ้นจาก20,000กว่าเป็น30,000กว่ามาจากคนที่บอกคราวที่แล้วฉันเลือกฝั่งลุงนะคราวนี้ฉันเลือกเธอ เพราะฉันเชื่อแล้วล่ะว่าฉันจะสู้กับคอร์รัปชันจริงๆคือฉัน นี่คือความคิดของคนที่มาจากฝั่งอนุรักษ์นิยม หรือจะเรียกเขาหลวมๆว่าเป็นช่วยเหลือก็คือเขาเกลียดคอร์รัปชันใช่ไหมครับเขาต้องการที่จะปฏิรูปใช่ไหมถ้าในฝั่งของฝั่งหลวมๆที่บอกว่าเสื้อแดงก็คือไม่ต้องการรัฐประหารและไม่ต้องการสองมาตรฐาน
ครับ
เราก็แสดงให้เขาเห็นว่าถ้าไอ้นี่คือสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย มาเป็น political realignment หรือการปรับฐานการเมืองในนี้
อืมอืม
ก็จะเห็นว่าเราก็จะสะสมชัยชนะของเราได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้สิ่งที่เคยคิดว่าสุดโต่งไอ้สิ่งที่เคยคิดว่ามันแบบ radical เนี่ยมันจะกลายเป็น new normal
อื
Radical is new normal อะไรที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องสุดโต่งในปี 65 ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาในปี 66 อันนี้ก็แสดงว่าสังคมมันก้าวหน้า
ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วครับไม่มีเวลาไปนั่งหมดหวังหรืออะไรก็มีแผนงานชัดเจนว่าจะทำงานต่อยังไงเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีกำลังใจแล้วก็มีสติไม่ต้องตกใจถ้ามันเกิดสิ่งที่เรากลัวแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆก็ได้คิดไว้แล้วในกรณีที่มันเกิดขึ้นผมก็ทำงานนอกสภา
อืม
นะครับทำงานกับคุณธนาธรอีก5ปีคุณธนาธรก็กลับมาแล้วใช่ไหมครับคนที่อยู่ในสภาตอนนี้ก็คือแน่นอนว่าก็ค่อยๆต้องมีอะไรที่ต้องพัฒนาต้องปรับปรุง
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือเขายอมรับ
อืม
ว่ายังต้องพัฒนาแล้วก็ต้องปรับปรุงพรรคก็ยังต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงที่สำคัญคือว่ายังไม่ได้ยอมแพ้แล้วก็ไม่ได้ เย่อหยิ่งผยองว่าเฮ้ยเป็นพรรคที่ชนะเป็นอันดับหนึ่งแล้วคราวหน้าชิวๆแล้วไม่มีเลย
อืมอืมอืม
ไม่มีว่าแบบโอ้จะยังไงก็เป็นที่หนึ่งตลอดเวลาอย่างที่พี่สิทธาธิวารีให้ความกรุณาในไทยรัฐนิวส์รูมกับคุณกายเนี่ย
อยู่ข้างเรา ชัยชนะจะมาถึงเมื่อไหร่
เวลาอยู่ข้างเราไม่พอครับเพราะทุกอย่างอยู่ข้างเขาเราก็ต้องดึงกลับมาบ้างซึ่งผมก็เห็นหลายภาพคนที่เคยคิดว่า เป็นศัตรูกับประชาชนหรือศัตรูกับพรรคอะไรทั้งหลายเนี่ยเขตทหารเขตตำรวจหรือว่าแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่ในภาคราชการหรือคนภาคใหม่ในคนรุ่นใหม่ใน หรือแม้แต่กระทั่งคนรุ่นที่ผ่านมาในชั้นตุลาการหรือว่าข้าราชการก็หรือภาคธุรกิจเนี่ยก็ให้การยอมรับพวกเรามากขึ้นก็เห็นใจเรามากขึ้นบางคนก็ออกมาพูดบางคนก็ยังเก็บไว้ในใจไม่แน่ข้างหน้าเขาอาจจะออกมาพูดก็ได้
ครับ ฟังคุณพิธาแล้วเนี่ยเหมือนคุณพิธาก็มี option ว่าถ้าเกิดเรื่องต่างๆจบแบบไม่ดีอาจจะต้องไปร่วมงานกับคณะก้าวหน้าแต่ผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ยก็ยังอยากเห็นคุณพิธาทำงานในสภาในนามพรรคก้าวไกลมากกว่าจะให้คุณพิธาไปอยู่ในคณะก้าวหน้าก่อนเวลาอันควรวันนี้ก็ขอบคุณคุณพิธามากนะครับที่ให้เกียรตินะครับในมติชนทีวีนะครับมีเรื่องมาเคลียร์นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ
ขอบคุณมากครับ ครับครบถ้วน
มติชนทีวีมีเรื่องมาเคลียร์นะครับกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับเราจะกลับมาพบกันทุกวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับอย่าลืมทุกท่านที่ดูอยู่นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดแฮชแท็กมีเรื่องมาเคลียร์หรือว่าติดแฮชแท็กชื่อผมก็ได้วันนี้ขอบคุณคุณพิธาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็
ขอบคุณครับอาจารย์ครับยินดีที่ได้เจอสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ